รู้หรือไม่ว่าอะไรที่ทำให้ TikTok เอาชนะรุ่นพี่ที่เกิดก่อนมา สิบ ปี อย่าง Facebook ไอ จี YouTube Shopee หรือ Lazada ได้ แล้วทำไมนักการตลาดจึงนิยามว่า TikTok เป็น e-commerce สายพันธุ์ใหม่คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนเข้าไปฟังเนื้อหาขอขอบคุณเสื้อยืดสวยๆนะครับ I am a new millionaire ทเวล เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คอร์สเรียน TikTok Basic to Expert สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเข้าใจสไลด์ชุดนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าระบบ e-commerce ของไทยเนี่ยนะครับมีการกลายพันธุ์มานะครับ สไลด์ชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส TikTok Basic to Expert นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลงทะเบียนก็สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้นะครับ ตอนนี้ผมแบ่งกลุ่มออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มฝั่งขวาสุดนั่นก็คือ e-commerce รูปแบบเก่านะครับ ก็คือการผันตัวเองจากระบบออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ นั่นก็คือฝั่งที่เป็น Shopee และ Lazada นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือระบบ e-commerce แบบใหม่นะครับ ก็คือการเอาสินค้าเข้าไปหาคนก็คือ Facebook เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งหมดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ฝั่ง e-commerce รูปแบบเก่านะครับ ก็คือเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ วิธีการนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือคนจะไปหาสินค้านะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นร้านค้าใช่ไหมครับ คนก็จะขับรถออกไปที่มินิบาร์ที่ department store หลักการเดียวกันครับ การที่คนจะซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ยก็ต้องไปที่ช็อป ซึ่งช็อปต่างๆก็ไปรวมตัวกันอยู่ใน Shopee และ Lazada มันก็เหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับ วิธีการนี้เนี่ยคนไปหาสินค้า สมมุติว่าผมอยากจะได้ไมค์ไลฟ์สดสักตัวเนี่ยผมก็เข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหานะครับว่าไมค์ไลฟ์สด แต่นี้มันก็จะมีหลายๆร้านนะครับที่ขายไมค์ใช่ไหมครับ ผมก็ทำการเปรียบเทียบราคาได้เลย จุดเด่นนะครับของฝั่งนี้ที่จะขายได้นะครับคือ หนึ่ง รูปต้องสวยนะครับ สอง ต้องยิง ad โฆษณา สาม ต้องมีรีวิวที่มากพอ เมื่อมีรีวิวดีนะครับ มียอดขายดีนะครับ มันจะอยู่บนระดับ top top ของตัวแพลตฟอร์มนะครับทำให้ลูกค้าค้นหาเจอง่าย แต่ข้อเสียก็คือว่าเวลาที่ค้นหาไมค์เนี่ยนะครับ ร้านค้าหนึ่งร้านค้าเนี่ย มันก็จะมีการเปรียบเทียบราคา ซึ่งมันก็จะมีไมค์จากร้านอื่นๆเข้ามาให้เขาเปรียบเทียบราคาได้ อันนี้ข้อได้เปรียบนะครับ ลูกค้าก็สามารถเปรียบเทียบราคาได้ แต่ข้อเสียเปรียบก็คือว่าใครที่เอาสินค้าจากที่อื่นมาทำนายหน้ามาทำหรือราคาต่างกันแค่ ห้าบาท สิบ บาทอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็จะไปซื้อในตัวที่ถูกกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สต็อกสินค้าเยอะก็จะได้เปรียบในเรื่องของราคา ฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ที่เป็นรูปแบบ e-commerce นะครับ อันนี้คือเริ่มอัปเดตเริ่มกลายพันธุ์ละนะครับ ก็คือลูกค้าจากแพลตฟอร์ม อาจจะเป็นจากร้านที่อยู่ในฝั่ง Shopee Lazada เนี่ยก็ทำการยิง ad โฆษณานะครับ เอาสินค้าของตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย หรือว่าเอามาทำคลิปวิดีโอสั้นๆรีวิวนะครับ หรือมาเปิดเพจใน Facebook นะครับทำการไลฟ์สด วิธีการนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อ หนึ่งนะครับ คลิกลิงก์เข้าไปซื้อในเพจ หรือสองนะครับ คลิกลิงก์ตามเข้าไปในแพลตฟอร์มที่เป็นตัว Shopee และ Lazada นั่นเอง นะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการเริ่มอัปเกรดว่าเฮ้ยคนอยู่ที่ไหนฉันจะต้องเอาสินค้าไปหาคนที่นั่นอ่านี่คือวิธีการทำการตลาดรูปแบบใหม่นะครับ ปกติคนที่เข้ามาใน Facebook กับ Instagram อ่ะเขาก็ไม่ได้มีความต้องการที่อยากจะซื้อสินค้าหรอก แต่ว่ากลุ่มสินค้าเนี่ยนะครับรู้ว่าถ้าเกิดเอาไปกระตุ้นบ่อยๆนะครับลูกค้าเห็นบ่อยๆ สักพักหนึ่งนะครับลูกค้าก็จะอยากจะซื้อสินค้าชุดนั้นเองนะครับแล้ว TikTok นะครับทำไมผมถึงเรียกว่าสายพันธุ์ใหม่นะครับคือมันแตกต่างจากฝั่งทั้งสองฝั่งโดยสิ้นเชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Shopee และ Lazada เนี่ยแตกต่างโดยสิ้นเชิง สังเกตนะครับว่าเวลาถ้าคุณนะครับจะขายสินค้าในฝั่ง Facebook คุณจะต้องยิง ad อย่างเช่นคุณอยากจะขายเครื่องสำอางนะครับคุณจะต้องยิงโฆษณาไปหากลุ่มคนที่อยากจะใช้สินค้าประเภทสุขภาพและความงามอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ใน TikTok นะครับคุณไม่ต้องยิง ad แต่ TikTok จัดสรรหมวดหมู่ลูกค้าให้เลยตั้งแต่ตอนที่เขาสร้าง Account นะครับ TikTok จะสังเกตได้จากนะครับเวลาที่มีลูกค้ามาสร้างบัญชี TikTok ขึ้นมาเนี่ยเขาจะให้เลือกหมวดหมู่ว่าคุณต้องการดูคอนเทนต์แบบไหนคุณชอบคอนเทนต์แบบไหนไม่ว่าจะเป็นความงามแฟชั่นกินเที่ยวตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะให้เลือกตั้งแต่แรกหลังจากนั้นนะครับ TikTok ก็ยังมี เอ ไอ ที่คอยสังเกตพฤติกรรมว่าในแต่ละวันที่ไถฟีดอยู่เนี่ยบัญชีนี้เนี่ยสนใจคอนเทนต์ประเภทไหนนะครับเมื่อเกิดการเก็บข้อมูลนะครับไปสักระยะหนึ่งอาจจะตีไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ เอ ไอ ของ TikTok ก็จะจำได้แล้วว่าอ๋อบัญชีตัวนี้เนี่ยชอบคอนเทนต์รูปแบบนี้เพราะฉะนั้นช่องของคุณนะครับซึ่งต้องการขายสินค้าผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวสินค้านะครับรีวิวครีมรีวิวคอลลาเจนรีวิวอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะส่งไปหากลุ่มคนที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆนะครับถ้าคุณสร้าง Account ใน TikTok นะครับสร้างวิดีโอใน TikTok เท่ากับว่าเหมือนคุณได้ยิงโฆษณาไปหากลุ่มคนที่ชอบคอนเทนต์ของคุณนึกภาพไหมโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทถ้าเป็นฝั่ง Facebook คุณจะต้องเสียเงินยิง ad มันถึงจะเลือกกลุ่มคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนั้นแต่ TikTok ไม่ต้องนะครับนี่คือข้อแตกต่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงนิยามคำว่าคอนเทนต์ที่ชอบกับคนที่ใช่สินค้าที่ตรงใจขอแค่คุณทำคอนเทนต์ที่สนุกอยู่ในกฎชุมชนของ TikTok นะครับคนมี engagement เยอะมันก็จะยิ่งนำส่งได้เยอะนะครับเหมือนกับคุณยิง ad โฆษณาไปแล้วนั่นเองนะครับนี่คือข้อได้เปรียบนะครับว่าทำไม TikTok จึงสามารถเอาชนะคู่แข่งทั้ง สี่ แพลตฟอร์มได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Shopee หรือ Lazada นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากสไลด์เมื่อกี้เนี่ยทำให้คุณเข้าใจ TikTok มากขึ้นหรือยังครับ นั่นแหละนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ว่าผมอยากจะเอาเนื้อหาเกี่ยวกับ TikTok นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมอยากจะเสิร์ฟคอนเทนต์เกี่ยวกับ TikTok ให้คุณนะครับหลังจากปีที่แล้วเนี่ยผมโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องการขายการทำเทคนิคต่างๆใน Facebook เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ TikTok มารวมตัวกันที่ช่องนี้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเจาะลึกเนื้อหาแบบนี้นะครับผมมีคอร์สนะครับที่ชื่อว่า TikTok Basic to Expert นะครับก้าวกระโดดจากฐานพื้นๆแล้วไปตื่นที่ Expert วิเคราะห์ระบบการทำงานของ TikTok Algorithm นะครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับวิธีการดันคลิป วิธีการดันช่องทำยังไงบ้าง แผนทำคอนเทนต์ให้ดันขึ้นฟีดหนึ่งล้านวิว กระบวนการต่างๆนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์คลิปของคุณยังไง ถึงจะดันคลิปเหล่านั้นให้ไปขึ้นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านวิวนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะมีปัญหาในการทำคอนเทนต์ผมสรุปสูตรลับจากวงในนะครับโครงสร้างคอนเทนต์รูปแบบไหน ถึงทำให้คนเข้ามาดันฟีดให้ขึ้นหลักล้านวิวนั่นเอง ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เนื้อหาแบบลึกๆนะครับในคอร์สนี้นะครับตอนนี้นะครับผมเปิดคอร์สพร้อมที่จะให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ลงทะเบียนนะครับให้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ